องุ่นริมรั้วค่ะ เกิดทุกปีไม่ต้องปลูก ถึงเวลาเกิดเอง ปลูกครั้งเดียวค่ะโอ้ยดูข้างล่างเต็มเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาเอลิซาเบธ
โอ้ยเยอะจริงๆองุ่นริมรั้ว โอ้ สุดยอดสุดยอด
อันนี้ต้นอะไรต้นแมวเหรอ
ดกมากเลยค่ะ องุ่นที่เขาใช้ทำไวน์ ดกมากๆ โอ้ ถึงหน้ามันก็ มาดู ไม่ต้องไปบำรุงรักษาอะไรเลย ปลูกครั้งเดียว ค่ะอยู่ริมรั้ว ถึงว่าเขาเรียกองุ่นริมรั้ว งามจริงๆ พวงหนึ่ง คล้ายๆมะเขือพวกเลยมันยังไม่โต โอ้ย